หลังจากที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดไปเมื่อวานนี้นะครับล่าสุดการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติจบแล้วและรัฐบาลไทยยืนยันว่าจะใช้สามมาตรการในเบื้องต้นก่อนนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง ระงับปฏิญญาที่เซ็นกันไว้ สอง ทำหนังสือประท้วงโดยการประท้วงนะครับจะประท้วงไปยังกัมพูชาประท้วงไปในกรอบอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดและจะต้องมีการชี้แจงไปยังสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียว่าเหตุใดไทยจึงต้องระงับตามปฏิญญาไว้ก่อนรวมไปถึงต้องชี้แจงไปยังประชาคมโลกด้วยส่วนรอดูท่าทีหมายความว่ารอดูฝ่ายกัมพูชาว่าไทยทำแบบนี้แล้วเนี่ยฝ่ายกัมพูชาจะมีท่าทีอย่างไรซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมของเราบอกว่าไม่ได้คาดหวังกับท่าทีของกัมพูชานะครับและจะมีปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่อธิปไตยไทยแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะทำอย่างไรพอนักข่าวถามถึงการเอาอาวุธหนักกลับไปประจำการที่เดิมรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าขออนุญาตไม่ตอบ และยืนยันว่าตัวรัฐมนตรีและกระทรวงกลาโหมจะไม่มีการเจรจากับทางกัมพูชาอีกต่อไปโดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี แต่การพูดคุยของกระทรวงการต่างประเทศยังคงดำเนินอยู่ครับขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีบอกถึงการระงับปฏิญญาว่าไม่มีกรอบระยะเวลาขึ้นอยู่กับกองทัพไทยจะเห็นว่าการเป็นปรปักษ์ของกัมพูชาหมดไปแล้วหรือยังพอนักข่าวถามคุณอนุทินว่าในใจนายกเนี่ยอยากให้ออกมาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้หรือไม่นายกตอบว่านี่ก็เข้มข้นมากแล้ว